EP ที่ 2 ตีไข่แตก ความรู้สึกในออเดอร์แรกนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ บอสเองนะคะ วิดีโอนี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ ที่ต่อจากวิดีโอที่แล้ว แล้ววันนี้บอสจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเอง ในการที่ ได้รับออเดอร์แรกนะคะ ก่อนอื่นบอสขอเกริ่นเลยว่าตั้งแต่ หลังจากที่บอสเรียนเนาะ หลังจากที่บอสเรียน คอร์สออนไลน์นั้นจบใช่ไหม บอสก็ ทำค่ะ บอสลงมือทำเลย ทำตามที่คอร์สเขาสอนนั่นแหละค่ะ ก็คือทำตามที่โค้ชเขาบอกเนาะ แล้วก็ หาสินค้า คือตอนที่ ช่วงที่บอสกำลังทำอยู่นั่นนะคือ ต้องเรียกว่าหมกมุ่นเลยดีกว่า คือบอสไม่ได้นอน2วันนะคะ 2วัน 2คืน ประมาณ 48 ชั่วโมง คือบอสได้นอนประมาณแค่ 10-20 นาทีประมาณนั้น คืองีบแค่นั้นจริงๆ ด้วยความที่ เราอยากรู้และมันเป็นความรู้ใหม่ มันเป็นความรู้ที่แบบ เหมือนปลาได้น้ำใหม่ เหมือนฝนตกใหม่อะไรประมาณ คือเราอยากรู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว แล้ว มันยิ่งทำให้แบบ เรามองเห็นความเป็นไปได้ว่าเราอยากรวย เราอยากมีเงินในสักวันหนึ่งนะคะ เราจึงรู้สึกแบบตื่นเต้น คือบอสจำความรู้สึกตอนนั้นได้เลย คือแบบ ตื่นเต้นมาก แล้วก็ ตั้งใจมาก ตั้งใจนะคะ แบบ ตั้งใจที่จะ หาสินค้ามาขาย ตั้งใจที่จะแบบ เริ่มโพสต์ Facebook เริ่มโพสต์ในMarketplace นู่นนี่นั่นนะคะ บอสจะรีวิวคอร์สสั้นๆนะคะ คือ ในคอร์สเนี่ย เขาจะประมาณว่า ขายของออนไลน์ยังไงที่แบบเปิดเพจปุ๊บ ยังไม่มียอดไลค์แต่มียอดซื้อ ยังไม่มียอดไลค์เพจแม้แต่ คือยอด0ไลค์ค่ะ แต่ มีคนมาซื้อ ซึ่งตอนแรกที่บอสฟังนะคือแบบ เฮ้ย มันเป็นไปได้จริงหรอ มันใช่หรอ อะไรประมาณนี้ เป็นคอร์สขายฝันหรือเปล่า แต่พอมาเรียนจริงๆแล้วนะคะทุกคน เป็นไปได้ค่ะ บอสการันตี เพราะที่บอสขายของอยู่ตอนนี้คือ บอสเปิดเพจใหม่ในทุกสินค้าที่บอสเอาลงมาขาย แล้วบอสไม่ได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเลยว่าบอสขายอะไรนะคะ บอสใช้เฟซอีกเฟซหนึ่งเอามา เพื่อที่จะเปิดเพจเพื่อที่จะขาย เพราะว่าเฟซหลักของบอสนั้นเอาไว้ทำงานนะคะ อันนี้คือรีวิวความเจ๋งของคอร์สนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะ มีตั้งแต่วิธีการหาสินค้า วิธีการ ดูคู่แข่งในตลาด วิธีการ เลือกสินค้า วิธีการวิเคราะห์สินค้า วิธีการนู่นนี่นั่น ซึ่ง เอาจริงๆ detail มันจะลงเยอะมากนะคะ นั่นถึง เป็นคำพูดของ เป็นที่มาของคำพูดที่ว่า ความไม่รู้ ต้องจ่ายแพงกว่าความรู้เสมอ เห็นไหมคะ พอบอสเลือกที่จะเรียนคอร์สนี้แล้ว บอสก็รู้วิธีว่าเนี่ยเขา คนประสบความสำเร็จในสายอาชีพในสายการขายของออนไลน์ เอาง่ายคือโค้ชของบอสเนี่ยค่ะ เขาทำยังไง เขามีวิธีการวิเคราะห์สินค้ายังไง หรือว่าเขา เลือกสินค้ายังไง เขาดูคู่แข่งยังไง เห็นไหมคะว่าบอสมีตัวช่วยแล้ว หลังจากที่ บอสเรียนเนาะตอนนั้น บอสเรียนแล้วบอสเห็นแบบความเป็นไปได้แล้วใช่ไหม บอสก็เริ่มลงมือทำ คือตอนแรกอ่ะมันตื่นเต้น มันตื่นเต้นจริงๆนะทุกคน คือบอสจำความรู้สึกนั้นได้เลยอ่ะ คือแบบ ต้องใช้คำว่าหมกมุ่นนะเนาะ2 วัน 2 วันไม่ได้นอนเลย 2 วันที่ฉันนอนแค่ 10 นาที 20 นาทีนะคะ ตอนนั้นความตั้งใจของบอสคือแบบเหมือนมันจะข่มตานอน แต่มันก็ไม่หลับ คือมันตื่นเต้นมากทุกคน มันตื่นเต้น มันเป็นประสบการณ์ ใหม่มากๆในชีวิตของบอส <coughs> คือบอสรู้สึกว่า มัน นี่แหละวิธีที่จะทำให้เราแบบ มีเงิน จำนวน มากๆในระยะเวลาที่ไม่นาน คือหมายความว่า ทำงานแค่ ในอนาคตนะคะ อาจจะแบบทำงานแค่เดือนเดียว แต่มีผลลัพธ์เท่ากับคนทำงานประจำทั้งปีเลยอะไรเงี้ย ซึ่งโค้ชของบอสเองเขาก็ ขายได้เดือนละล้าน2ล้านประมาณเนี้ย มันก็ทำให้เราเห็นนะว่าเนี่ยคนเขาก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ในเมื่อคนอื่นทำได้ ทำไมฉันจะทำไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ ตั้งใจไปเลยจ้ะ ตั้งใจนะคะ 2 วัน 2 คืน 48 ชั่วโมง ที่แบบไม่ได้นอน ก็คือตั้งใจหาสินค้าอยู่นั่นแหละ แล้ว อะไรรู้ไหมคะทุกคน ด้วยความที่ตอนนั้นเป็นวันแรกเลยของการที่แบบเราเริ่มทำเนาะ เรายังไม่รู้กฎ เรายังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ เรายังไม่รู้กฎอะไรเกี่ยวกับ Facebook ว่าเขาห้ามทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ เขาห้ามใช้รูปอย่างนั้นใช้รูปอย่างนี้ นั่นก็คือความไม่รู้ของเรานะคะ นั่นคือความไม่รู้เป็นบทเรียนของบอสแล้ว ครั้งแรกเลยบอสนะคะ ก็หยิบสินค้าตัวหนึ่งมาจาก แหล่งหนึ่งนะคะ ก็ เอามาเปิดเพจทำตามที่โค้ชสอนทุกอย่าง เปิดเพจ2วัน เงียบค่ะ <laughs> เปิดเพจ2วันเงียบ เงียบเพราะอะไร อันนี้เราต้องถามตัวเองแล้วว่ามันเงียบเพราะอะไร บอสก็กลับมาดูตัวเองว่ามันเงียบเพราะอะไร ก็เจอแล้วว่าสินค้าที่เราเลือกมาตอนแรกนั้นคือเรายังไม่เข้าใจในการวิเคราะห์สินค้า การหาสินค้า การเลือกสินค้าจริงๆ บอสก็เลยต้องกลับไปดูวิดีโอใหม่ กลับไปดู คอร์สนั้นใหม่นะคะ ต้องเสียเวลาอีก ประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ ในการที่จะ เรียนคอร์สนั้น ครึ่งคอร์สนะคะ 4 ชั่วโมง ครึ่งคอร์สแรกจะเป็นคอร์สเกี่ยวกับการ หาสินค้ามาขายเนาะ บอสก็ นั่นแหละกลับไปดู แล้วก็กลับมาโพสต์ใหม่ กลับมา ทำเพจใหม่นะคะ แล้วที่พีคคืออะไรรู้ไหมคะ บอส <coughs> ในเมื่อในเพจมันไม่มีผลลัพธ์เนาะ บอสก็เลยแบบจะไปโพสต์ขายใน Marketplace ใน Facebook นะคะ <laughs> จะไปโพสต์ขายใน Marketplace ใน Facebook ประเด็นคือ บอสคิดว่า เนี่ย กูจะโพสต์ให้ ครบทุกจังหวัด คือ 77 จังหวัดอ่ะ ฉันจะโพสต์ทุกโพสต์เลย ฉันจะโพสต์ทุกจังหวัดเลยอะไรเงี้ย บอสก็ นั่งแต่งรูปเลยนะคะ นั่งแต่งรูป 77 รูป แต่สินค้าเดียวค่ะ เดี๋ยวเจอวิดีโอถัดไป โอเค บอสนั่งแต่งรูป 77 รูปนะคะ สินค้าเดียว คือสินค้าตัวเดียวแต่นั่งแต่งรูป 77 รูป เพื่อที่จะเอาไปโพสต์ใน Marketplace ให้ครบทั้ง 77 จังหวัด บอสจำความรู้สึกนั้นได้เลย แล้วก็บอสบอกเลยว่าเนี่ย ประสบการณ์ครั้งแรกของฉันจากความไม่รู้ ฉันต้องเอามาแชร์ให้คนอื่นดู ฉันต้อง เป็นบทเรียนที่ฉันจะต้องเอาไปพูดให้คนอื่นฟังนะคะ ว่า มันเป็นยังไง ว่าจำความรู้สึกนั้นได้ดี คือ ไม่ได้นอน ด้วยความที่ไม่ได้นอนตั้งนานเนาะ แล้วก็ คิดว่า โอ๊ย แต่งเสร็จเนี่ย ฉันโพสต์เสร็จยังไง ฉันก็จะได้นอนแน่นอน ฉันจะนอนแล้วอะไรเงี้ย แต่งเสร็จปุ๊บ โพสต์ปุ๊บ ภาพหนึ่งปั๊บ ไม่ผ่านค่ะ Marketplace ไม่อนุมัติให้โพสต์นั้นผ่าน ไม่อนุมัติให้ขายสินค้านั้น 77 รูปที่แต่งมาชั่วโมงกว่าคือ เท่ากับศูนย์ค่ะ คือไม่มีอะไร คือใช้ไม่ได้เลย แล้วสินค้านั้นก็ขัดต่อกฎ Facebook ด้วยความไม่รู้ บอสก็ต้องทำให้ตัวเองรู้ บอสก็ต้อง ไปศึกษาว่า เนี่ย ทำไมถึงไม่ผ่านอะไรเงี้ยบอสก็เข้าไปอ่านในกฎของ Facebook นู่นนี่นั่นดูๆว่าเขาห้ามนั้นนั่นนั่นนี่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 อะไรเงี้ย บอสก็เข้าไปอ่านนะคะ พออ่านแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อ สินค้านี่มันผิดกฎอย่างนี้นี่เอง เขาถึงไม่อนุมัติ บอสก็เริ่มเข้าใจนะคะในกระบวนการของ Marketplace นะคะ เห็นไหมคะว่าบอสเริ่มจากศูนย์จริงๆ เริ่มจากคนที่ไม่รู้จริงๆนะคะ พูดมาขนาดนี้ยังไม่พูดถึงประสบการณ์ของการตีไข่แตกในครั้งแรกเลย ออกเรื่องไปเยอะมาก คือ หลังจากที่ บอสเรียนใช่ไหมบอสตั้งใจทำ2มาก็ไม่มีอะไร ไม่มีผลลัพธ์อะไรใดๆเกิดขึ้นเลย บอสจึงกลับไปฟังวิดีโอนั้นใหม่ แล้วก็วิเคราะห์ใหม่ ทำเปิดเพจใหม่ เอาสินค้าตัวใหม่มา แล้วก็ จำได้เลยสินค้าตัวนั้นเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพ นะคะ บอส ขายชิ้นละ 59 บาท แล้วก็มีคนทักมา น่าจะเป็นคุณป้านะคะ อายุ น่าจะมีอายุนิดนึงแล้วแหละ คือเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เขาก็ทักมาหาบอส ทักเข้ามาในเพจนั่นแหละค่ะ เพจยอดศูนย์ไลค์ที่บอสได้ฟัง ยอดศูนย์ไลค์ แล้วก็ สั่งเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วบอสจัดการยังไงกับออเดอร์แรก โดยที่ขายของโดยที่แบบ ไม่ได้สต็อกของ คือไม่มีของในมือเลยนะคะ เดี๋ยวบอสจะมาเล่าในวิดีโอถัดไปให้ฟังนะคะ ว่าบอสทำยังไง แต่คือ ความรู้สึกตอนนั้นที่บอสได้ออเดอร์แรกเนาะ คือดีใจมากอะทุกคน มันแบบ เฮ้ย มัน2วันที่ฉันไม่ได้นอนอะ มันความทุ่มเทของเรา2วันที่อะดรีนาลีนมันหลั่งไหล มันแบบ มันตื่นเต้น มันจะแบบ มันบอกไม่ถูก แต่มันตื่นเต้น คือมันนอนไม่หลับจริงๆ แล้วก็2วันที่ฉันแบบนั่งอยู่หน้าคอมอย่างเดียว เพื่อนชวนไปไหนนี่แทบไม่อยากไปเลยนะคะ สุดท้าย ผลลัพธ์ของ2วันนั้นเกิดค่ะ ผลลัพธ์ของ2วันนั้นเกิดก็คือบอสได้ออเดอร์แรกนะคะ คือบอสตีไข่แตกแล้วนั่นเอง เป็น สินค้าราคา 59 บาท แล้วก็ คุณลูกค้าท่านนั้นนะคะ ก็สั่งไป 4 ชิ้นนะคะ เก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวบอสก็จะมาเล่าต่อว่า ขายของโดยไม่สต็อกของนั้น เป็นยังไงนะคะ ติดตาม EP ถัดไป รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับบอสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใน EP ถัดไปนะคะ